หนาขึ้นนุ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ให้เราวิ่งและลืมความเจ็บปวดไปเลยนะฮะสำหรับคู่นี้ครับ Altra Torin 7 ครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คู่นี้ใครกำลังรออยู่นะฮะก็ติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จอจูเดนครับรองเท้ารุ่นนี้ครับ Altra Torin 7 นะครับ Altra เนี่ยนะครับ จุดเด่นของเขาหลักๆเลยนะเพื่อนๆ ก็คือ 1 Zero Drop ครับ ส้นเท้าสูง 30 คู่นี้ หน้าเท้าสูง 30 ลบกันแล้วเหลือ0พอดีนะครับ ให้เราวิ่งแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุด ข้อที่2นะครับ หน้ากว้าง หน้ากว้างแบบนี้นะฮะเพื่อนๆครับ นี่ ใครที่เป็นคนเท้าหน้ากว้างเนี่ย ใส่ได้สบายแน่นอนนี่นะครับ หลักๆเลยจะประมาณนี้นะสำหรับ Altra นะครับมาดูเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้หน่อยกันครับ Torin 7 นะครับ Torin 7 นี่เป็นเรือธงของ Altra นะครับรองเท้าสายซัพพอร์ตนะที่เน้นเรื่องความสบายในการสวมใส่นะครับ ตัวโฟม Eco Max นี่ Eco Max ตรงนี้เลยนะฮะชิ้นสีขาวนี่นะครับ หาละโฟมนุ่มนะฮะรองรับแรงกระแทกได้ดีที่สุดแล้วนะครับของ Altra นะครับ ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมในรุ่นที่ 6 ด้วยนะครับ มีการเพิ่มขนาดของโฟม Eco Max เข้ามาจากเดิม 28 มิลลิเมตรเป็น 30 มิลลิเมตรครับ คู่นี้อีกจุดหนึ่งก็คือน้ำหนักที่เบาลง น้ำหนักเบาลงด้วยนะ นี่นะครับ ผมไม่มีคู่เก่าให้ชั่ง แต่ผมอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าน้ำหนักจะเบาลงประมาณ 20 กรัม แต่คู่เก่า Torin 6 ไม่มีค่ะ มี Torin 7 คู่นี้ 275 กรัมในขนาด 10 US นะครับ เขาบอกว่าน้ำหนักเบาลงด้วย 20 กรัม ใครมี คู่เดิมและซื้อคู่ใหม่มาแล้ว ชั่งน้ำหนักแล้วบอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเบาลงจริงไหม ลิ้นรองเท้า นี่จุดที่เปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่งคือลิ้นรองเท้า เปลี่ยนเป็นแบบหนานุ่มนะครับ เพื่อลดการเสียดสีบริเวณข้อเท้า อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับเพื่อนๆครับ ว่าในรุ่นที่ 5 ที่ผมใส่เนี่ยผมเจอปัญหาการเสียดสีบริเวณข้อเท้า Torin 5 เสียดสีข้อเท้ามากนะครับ รุ่น 6 ไม่ได้ใส่ พอรุ่น 7 เขาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วนะฮะ เป็นแบบนุ่มสบายเลยนี่โอกาส เสียดสีที่ข้อเท้าก็จะลดน้อยลงไปนะครับ หน้าผ้านะครับเป็น Engineer Mesh นะครับ หน้าผ้าเบาระบายอากาศได้ดี แข็งแรงทนทานดีนะครับ มีตรงไหนอีกบ้างล่ะ จุดเด่นก็จะประมาณนี้ ทีนี้มาดูโดยรอบของคู่นี้บ้างนะครับ Altra Torin 7 หน้ากว้างนะ แบบนี้นะครับ ส้นเท้า นี่ส้นเท้าเป็นแบบนี้ครับ Heel Collar ตรงนี้ก็จะเป็นจะงอยออกแบบนี้เพื่อให้เราได้สวมใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับ เพิ่มความกระชับบริเวณข้อเท้าตรงนี้ด้วย นี่ก็จะมีโฟมโบกนุ่มนะฮะ อย่างนี้นะครับ กระชับดี โครงแข็ง แข็งนะ เพื่อให้ล็อกข้อเท้าเราให้ตรงนะครับ เวลาวิ่งก็สบาย นี่คือเอาโซนะครับของ Altra ครับ ก็มาเต็มนะฮะเต็มพื้นเลยครับ ไล่มาตั้งแต่หน้าเท้ายันส้นเท้าเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับ Altra Torin 7 จุดเด่นของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมหลังจากใส่รองเท้าคู่นี้กันนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ Altra Torin 7 จริงๆใส่มาหลายสนามแล้วนะไปฟังความคิดเห็นกันครับ
จ็อกไปรีวิวไปแล้วกัน Altra Torin 7 นะครับ คู่นี้การสวมใส่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังใส่วิ่งอยู่เลยนะ หน้าเท้าสบายมากครับ เพราะว่าคู่นี้หน้าเท้ากว้าง ผมเท้าปกตินะครับ ใส่ได้แบบโอ้โห โล่งมาก แล้วก็ขยับนิ้วเท้าได้แบบอิสระอิสระ ดีมากๆ ตรงลิ้นรองเท้าที่เคยมีปัญหา ตอน Torin รุ่นที่ 5 นะครับ คู่นี้ปรับแก้แล้วเรียบร้อย บุนุ่มมา ทำให้ใส่สบายขึ้นนะครับ ไม่เสียสีเลยครับ ใส่ถุงเท้าข้อสั้นได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ความกระชับของคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมัดเชือกปกติไม่ได้มาถึง runner loop นะ ก็กระชับกำลังดี นะวิ่งแล้วไม่รู้สึกส้นหลุดนะครับ สบายมาก กระชับดีนะ บริเวณรอบข้อเท้าด้านนอก ไม่มีปัญหาครับ อ๋อใช่ จะบอกว่านิดนึง ตอนแรกผมใส่คู่นี้เดิน แล้วผมเจอปัญหาตรง ตาตุ่มด้านนอกทั้งสองข้างเลยครับ เจอบริเวณ รองเท้าตรงส้นเท้าอ่ะ ตรงบริเวณส้นเท้าของรองเท้ามันกระแทกเข้าไป ที่บริเวณตาตุ่มนะครับ ก็รู้สึกเจ็บรำคาญ มันเจ็บนิดๆแต่มันรำคาญ ทีนี้พอ ตอนแรกก็คิดกังวลว่า เอ๊ะ ตายแล้ว จะวิ่งได้ไหมวะเนี่ย ปรากฏ เฮ้ย พอใส่วิ่งครับ เพื่อนๆ ไม่มีปัญหานี้นะ ก็แปลกดี ถ้าใส่เดินจะเจอครับ แต่ใส่วิ่งไม่เจอฮะ บริเวณตาตุ่มด้านนอกนะครับ กระแทกกับ รู้สึกโดนกระแทกกับรองเท้าตลอดเวลา ถ้าใครเจอปัญหานี้ คอมเมนต์บอกด้วยนะ อยากรู้ ว่าเจอกันไหม แต่ตอนวิ่งไม่มีปัญหานะครับ วิ่งได้ปกติเลยนะ ทีนี้มาดูที่ตัวโฟมบ้างนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเหงื่อเริ่มออกเยอะ เดี๋ยวเช็ดหน้าแป๊บนึง โอ้ย อ่ะ โฟมกันบ้าง โฟม Eco Max นะครับ หนานุ่ม เป็นนุ่มที่สุดของ Altra แล้วล่ะ นุ่มกำลังดี ไม่นุ่มมาก ไม่รู้สึกยวบนะครับ นุ่มกำลังดี ไม่นุ่มมาก ออกไปทาง firm ด้วยซ้ำ คู่นี้จริงๆ ผมว่า firm มากกว่านุ่ม ที่สัมผัสนะ รู้สึกว่า firm มากกว่านุ่มนะครับ เด้งสู้เท้าไหม ไม่ค่อยมีแรงตอบสนองเท่าไหร่ ออกไปทางนุ่มๆ แน่นๆ วิ่งแบบไปเรื่อยๆ มากกว่านะครับ ก็จริงๆ เขาก็ออกแบบมาให้เป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer เรือธงใส่ซ้อมทุกวันอยู่แล้ว โอเค ถัดมาคู่นี้เหมาะกับใคร คู่นี้เหมาะกับใคร Altra แน่นอนว่าใครที่มีเท้าหน้ากว้างนะครับ คู่นี้แหละ แบรนด์นี้แหละ เขาออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย ใส่แล้วสบายเท้าแน่นอน หรือใครที่เป็นคนเท้าปกติ อยากจะใส่รองเท้าสบายๆหน่อยนะครับ มาลองดูสิ แล้วจะรู้ พอใส่ Altra แล้ว ไปใส่คู่อื่นนะ รู้สึกคับแคบไปหมดเลย <laughs> เพราะคู่นี้กว้างจริงครับ กว้างมากนะฮะนักวิ่งที่อยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่งครับ ไปใส่ Altra มาราธอน ก็ชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะว่า Altra นะ คู่นี้ก็ไปได้ ผมไม่เคยไปนะ Altra แต่ผมคิดว่าไปได้ เพราะว่าหน้าเท้ามันกว้างไง เวลาที่เราใส่แล้ววิ่งนานๆเท้ามันจะบวมใช่ไหมครับ คู่นี้ก็จะช่วยได้เจอจระเข้น้อยอยู่ข้างหน้าด้วย <laughs> แถวนี้ก็เยอะเนี่ยปุ๊บรถผ่านน้องไปแล้ว สวัสดี เซฮายมาต่อเอามาเข้าเรื่องของเราต่อ บอกไปแล้วเนอะใครเท้าหน้ากว้างเนี่ย คู่นี้ได้เลย ใครอยากลองสัมผัสประสบการณ์ใส่รองเท้าสบายๆอ่ะคู่นี้ก็ได้ ใครอยากจะไปวิ่ง Ultra คู่นี้ก็ได้นะครับ วิ่งมาราธอนก็ได้ ถ้า Ultra ได้มาราธอนได้อยู่แล้วนะผมใส่คู่นี้วิ่งมาแล้วทั้งหมดวันนั้นลงซูเปอร์สปอร์ตลากูน่าภูเก็ต 21 โลนะครับ ใส่ Altra Torin 7 ประเดิมเลยอะแบบ คือได้มาใหม่ปุ๊บแกะกล่องแล้วใส่เลย ก็ที่บอกไงว่ากังวลว่าเฮ้ยมันจะเจ็บหรือเปล่าวะเพราะว่าตายแล้วถ้าเจ็บระหว่างทางนี่พินาศนะฮะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เมื่อวันเสาร์ก็เอาคู่นี้ไปลอง run อีก 20 โลนะครับ โอ้โหแบบได้ ผมว่ามันออกแบบมาเพื่อแบบคนวิ่งอัลตร้ามาราธอนจริงอ่ะส่วนใครที่ไม่เคยลอง Altra อย่างที่บอกไป คู่นี้ก็เป็นตัวเปิดที่ดีนะครับ อยากสัมผัสความกว้างสบายของรองเท้า มาคู่นี้ได้ แต่คู่นี้อาจจะไม่นุ่มนะ ไม่ได้นุ่มมาก คือถ้าใครอยากได้รองเท้าแบบนุ่มมากๆ เด้งดีๆคู่นี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับเขาจะเน้นไปทางความสบายในการสวมใส่มันจะนุ่มๆนิดๆ แต่จะออกไปทางแน่นมากกว่าหน่อย โอเค อีกจุดหนึ่ง ใครที่ ไม่เคยลอง Altra รองเท้าที่เป็น Zero Drop แบบนี้นะครับ เป็นคำแนะนำเลยนะ ถ้าไม่เคยลอง ก็ อาจจะเริ่มต้นด้วยการ ผมเดินแล้วไม่ไหวละ เหนื่อย วิ่งไปพูดไปนี่เหนื่อยนะ ใครที่ไม่เคยลองรองเท้า Altra ไม่เคยลองรองเท้า Zero Drop นะครับคำแนะนำก็คือทุกครั้งผมจะบอกเสมอว่าคำแนะนำก็คือ ให้ลอง ด้วยระยะประมาณสัก 5 โล ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งของ การซ้อมปกติของคุณอย่างเช่นคุณวิ่ง 10 โลเป็นประจำซ้อมทุกวัน 10 โลอะไรเงี้ยนะก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการ 5 กิโลก่อน เพราะอะไรครับ เพราะว่า กล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ คุณไม่เคยใช้งาน จากการใส่รองเท้าวิ่งปกติ ซึ่งมี drop ที่สูงเนี่ย คุณจะได้ใช้งานก็วันนี้แหละ แล้วพอวิ่งเสร็จคุณก็จะรู้สึกตึงๆที่น่อง รู้สึกแปลกๆทำไมน่องมันตึงอย่างน่องนะน่องแล้วบริเวณไล่ไปถึงบริเวณข้อเท้าอะครับ แถวๆเอ็นร้อยหวายน่องส่วนล่างอะคุณจะรู้สึกตึงๆตลอดเลย ก็เป็นผลจากการที่คุณใส่รองเท้าที่เป็น zero drop กล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่มันไม่เคยทำงาน มันก็จะถูกใช้งานขึ้นมา เรียกมันขึ้นมาใช้งานนะฮะ ผมจะแนะนำว่า รองเท้า zero drop ควรจะมี ติดบ้านเอาไว้นะ ไว้เพื่อซ้อมกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน ใส่รองเท้าวิ่งปกติมันมี drop สูงไง drop 8 drop 10อะไรเงี้ย ต้องมี zero drop ไว้สักคู่หนึ่ง ถ้าต้องมีสักคู่หนึ่งก็แนะนำ Altra Torin 7 คู่นี้ได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่มี ก็ประมาณนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับ Altra Torin 7 ครับ ไอ้วิ่งไปต่อกลับไปที่รถ ขอเสริมนิดนึงนะครับ คู่นี้เนี่ย เหมาะสำหรับใส่แบบ Daily Trainer ซ้อมทุกวันนะครับ ถามว่าใส่เพื่อซ้อมทำความเร็วได้ไหม คู่นี้ผมว่า มันหนักไปหน่อย มันไม่หนักอะมันตอบสนองไม่ค่อยเยอะอะมันไม่ค่อยมีอะ ผมอยากลอง Vanish Tempo อะผมว่าคู่นั้นแหละ น่าจะตอบสนองดีกว่า หรือจะใช้พวก Escalante ก็ได้ครับคู่นั้นจะเบากว่านี้ แล้วก็พื้นบางกว่านี้ด้วยนะครับ คู่นี้เน้นวิ่งแบบ long run นะ easy run แบบนี้ดีกว่าเยอะ ถ้าสลับ shoe rotation ของเขานะ ของ ฝั่ง Altra นะครับ คู่นี้ก็เป็นแบบ long run ไป คู่ที่เป็น Tempo Day หรือว่า Interval Day ก็อาจจะใช้พวก Escalante หรือว่า Vanish Tempo ก็ได้ แล้วก็ Race Day อาจจะเป็น ตัว คาร์บอนเขาอะผมจำชื่อไม่ได้ Vanish มั้งเออ นั่นแหละ Torin 7ในความคิดของคุณเก่งนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผม เป็นรองเท้าที่วิ่งเรื่อยๆนะ คือผมอะใช้
อืม
Altra คู่แรกอะคือ Torin
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เพราะว่า แต่ผมมันไม่ได้จบทอผมไม่ได้จบมาราธอนแรกที่ Torin นะ
อ่า
ผมเอา Torin เนี่ย ไปวิ่ง Altra
อ่า
50K เงี้ยถนนเนี่ย
อ่า
เอามันไปเพราะว่า เขาเคลมว่าเฮ้ยมันมาราธอนมัน king of marathon
อ่า
เราจะเอาไปวิ่งสัก50 โลถนน จะเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ลองดูเฮ้ยมันใช้ได้ support เท้าดีครับ
ครับ
โฟมไม่ยวบ
อืม
แล้วก็ไม่เด้งจนเกินไปคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ในระยะทางไกลๆได้
อืมอืมอืม
เรียกว่าเดินก็ได้วิ่งก็ได้
อืม
ประมาณนั้น
แล้วใส่ Torin มาแล้วกี่รุ่น
โอ้ใส่ทุกรุ่นเลย
จำได้ไหม ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นเลย Torin เป็น FC Torin เลยอ่ะ
เหรอแล้วคุณแก่งเลยมีลอง
ใช่
Altra รุ่นอื่นดูบ้างไหม
ลองครับ
เออ
ลอง
มันต่างกันยังไงบ้าง ถ้าเทียบกัน
รุ่นอื่นอ่ะอย่าง Escalante อย่างเงี้ย
อ่า
ที่คุณปอชอบอ่ะแต่ผมใส่ไม่ได้นะ
ครับ ทำไมอ่ะ
ผมว่ามันบางเกินไปสำหรับผมอ่ะ
อ๋อ
ผมมันไม่ใช่สายเร็วไงผมรู้สึกว่า เรียกว่าพื้นมันสะท้อนเท้าขึ้นมา
เออมันกระด้างเลยนะ
มัน กระด้าง
เออ
คือถ้าคนวิ่งเร็ว กล้ามเนื้อแข็งแรงอย่างคุณปอเนี่ย
ครับ
โอเคใส่ได้
มันไม่ได้แข็งแรงมากหรอกแค่เราแค่ชอบรองเท้าเบาๆ
แข็งแรง อ๋อเหรอ นั่นแหละมัน
<laughs> เราไม่ชอบรองเท้าหนัก
พอผมใส่ปุ๊บมันแบบ คือมันจะจวดก็จวดได้แต่ว่าผมรู้สึกมันเจ็บอ่ะ
อืม อืม
ผมวิ่งแบบเอาไว้วิ่ง half ได้
อ่า
มินิได้ แต่ full ผมว่า เท้าผมมันไม่ค่อยโอเค
ใส่วิ่งนุ่มๆสบายกว่า
ใช่
น่าจะมันเรารู้สึกว่าเราชอบแบบนั้นมากกว่า
ใช่ feeling ของ Torin มันคือสบายอะครับ
สบายใจ ครับ
ซึ่งอาจารย์น้ำฝนเขาก็บอกว่า มันคือรองเท้าสุขนิยม
อ่าสุขนิยม
สุขนิยม
แต่ถ้าไม่ซ้อมก็ไม่สุขเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
<chuckles>
คือมันเดินได้วิ่งได้ครับมันไม่แข็งมันไม่กระด้างไม่อะไรจนเกินไป
อืม
อย่างถ้าเราวิ่ง มาราธอนกับ
ครับ
พวกรองเท้าอื่นนะครับเราก็จะเห็นได้ยินเสียงแป๊ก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 เนี่ย
เออเออเออ
คาร์บอน
ใช่ใช่ คู่นี้ไม่
ถ้าคาร์บอน
มีคาร์บอน
ถ้าคาร์บอนวิ่งเร็วเนี่ย มันไม่มีเสียงถูกป่ะ
เออ
มันดีดไปเลย
เออ
ถ้าคาร์บอนมาเดินกับเราเนี่ยมันก็จะแป๊กแป๊กแป๊ก
แปลก
ประมาณนั้นแล้วมันสะท้านเท้าสงสารเขา
จริงผมก็ไม่ค่อยได้ใส่คาร์บอนนะ อ่ะแล้วถ้าใส่กับไอ้ Vanish ที่เป็นคาร์บอนของเขาอะ Altra
คุยคาร์บอนดีนะผมว่า มันยังมีความที่มันแบบ ไม่คาร์บอนจ๋าเหมือน super shoe ขนาดนั้นอะ
อืมฮึอืมฮึ
มันยังมีความเป็น natural อยู่เพราะว่ามัน
ครับ
zero drop นะครับ มันมีความแบบ
อ๋อ
คือมันก็เด้งก็เด้งไม่สุดอะ
อ่า
มันเด้งไม่สุดแต่ว่ามันก็ไม่จมนะครับ
อ่า
อย่างผมเคยเอา รองเท้าเอาเนี่ยครับ เอา Vanish Tempo
เออ
ไปลงคอร์ ด
Vanish Tempo นี่เป็นตัวที่ไม่มีคาร์บอน
ที่มีคาร์บอนใช่ไปลงคอร์ดไอ้นี่ครับ
อืม
เรียกคอร์ดอะไรนะที่มัน คอร์ด400 เมตรอ่ะ
สนามลู่วิ่งสนามทั่วไป
มันจม
จมเหรอ
มันจมคือเราซัดเต็มแรงใช่ป่ะ
เออเออเออ
มัน โฟมมันไม่ส่ง เท่าที่ควร
อ๋อ
แต่ใส่ Venice Carbon ปุ๊บ คนละเรื่องเลย
เพราะว่ามันส่งมีคาร์บอนช่วยส่งให้เพราะว่าไอ้พื้นยางมันนิ่มด้วย
มันส่ง มันช่วยส่งใช่ ใช่แต่ในขณะที่
ส่วนหนึ่ง
ถ้าใช้ Torin
เออๆๆอ้าวเหรอ
แม่งส่ง เออเหมือนอี Tempo อ่ะมันเอาไปซ้อม
อืม เออ
ที่ไม่ต้องความเร็วมากนัก แต่ Torin เนี่ยใส่ซ้อมก็ได้
เออ อะฮะ
ใส่วิ่งก็ได้ คือเป็นแบบออลาวครับคือวิ่งวิ่งก็ได้ซ้อมก็ได้แบบ
ใส่วิ่งเร็วก็ได้ อเนกประสงค์
อเนกประสงค์
อืม
เน้นระยะยาวเน้นไปเรื่อยๆ
อา ตอนนี้คู่ที่ใส่อยู่เนี่ย
ครับ
ความรู้สึกตอนใส่ครับเรื่องของการสวมใส่ความกระชับอะไรเป็นยังไงบ้าง ในเพราะว่ารูปทรงเท้ากับคุณเก่งกับผม
ครับ
ก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เอออย่างของผมหน้าเท้าปกติใส่สบาย
อ่าฮะ
ผมไม่ได้หน้าเท้ากว้าง
ครับ
ของคุณเก่งเป็นไงบ้างครับ
ผมหน้าเท้าปกติเหมือนกัน
อ้าวเหรออา
แต่ว่าผมชอบที่มันเป็น zero drop
อะฮะ
เพราะว่า ผมเดินเยอะกว่าวิ่งไง
เออๆๆ
ผมเริ่มต้นจากการเดินจากแบบ ไม่ได้เก่งไม่ได้วิ่งเร็วเงี้ย
อือฮึ
เริ่มจากเดินเดินเดินวิ่งวิ่ง
อือฮึ
ผมว่ามันก็ใช้ได้ครับ
อืม
อืม ความกระชับเท้าเนี่ย
ครับ
มันกำลังดี ไม่บีบ
อืม อืม
มีช่องเท้าให้มันขยับได้บ้าง
มันหน้ากว้างนะ
ใช่หน้ากว้างครับ
หน้ากว้างเป็นเอกลักษณ์เขาเลย
อ่าฮะ
อา
แล้วความนิ่มความนุ่มก็ไม่ได้ยวบไม่ได้อะไรเกินไป
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยเขาเปลี่ยนโฟมใหม่ด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
เออรุ่น
เปลี่ยนโฟมใหม่
Eco Max
Eco Max ซึ่งความหนาของเดิมอ่ะ
ครับ
มัน28 มิล
อา
เนี่ย30 มิล
หนาขึ้น
หนาขึ้น
รู้สึกนุ่มขึ้นไหมถ้าเทียบกับรุ่นเดิม
รู้สึก
รุ่นเดิมไม่ได้ลองเลยไม่รู้เลยลองรุ่น5มา
อ๋อ
กับรุ่น6
ผมว่านุ่มแต่ว่ามันก็ไม่ แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ
อืมอือฮึ
ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะ
ครับ
ถ้า feeling รุ่นอื่นอ่ะใส่ Escalante
ครับ
ใส่ Vanish เนี่ยคนละเรื่องเลยนะ
อา
คนละแบบอันนี้มันยังแบบมีความแบบ traditional ของมันอยู่
โอเค
วิ่งธรรมชาติครับ
แล้วถ้าเทียบกับ Rivera
Rivera
เออ Rivera
Rivera มัน รูปเท้าครับ คุณปออาจจะชอบ Rivera มากกว่าเพราะว่า Rivera มัน คืออะไร
เข้ารูปกว่า
เข้ารูปเป๊ะ
อ๋อ
เข้ารูป
ไม่กว้างบางขนาดนี้
ไม่กว้างขนาดนี้ใช่
อา
แล้วก็เบา แล้วก็มีความแบบบางกว่า เวลาวิ่งมันก็จะแบบ เหมือนซิ่งกว่าครับเหมือนหาเท้าได้ง่ายกว่า
มันเหมือนอยู่ตรงกลางนะระหว่าง Escalante กับ
อ่าฮะ
Torin ไหม
ใช่ครับ
เออ
ใช่ใช่
ไม่ได้บางมาก
ไม่ได้บางมาก
แต่ก็ไม่ได้ไม่หนาจนเกินไป
แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ใช่
แล้วก็เข้ารูปเรียวให้มันกระชับเพื่อ
ใช่ครับ
น้ำหนักให้มันเบาลง
ใช่ครับ
อืม
ตอนบางแสน42ผมใช้ Escalante เนี่ยแหละวิ่ง
อ้าวเหรอ
วิ่งดี บทจะวิ่งวิ่งได้บทจะเดินเดินได้
เดี๋ยวนะ บางแสน42ใช้ Escalante
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แล้วผมก็เสียดายแล้วรุ่นนี้เขาไม่ได้ทำ ไม่แน่ใจว่าจะทำต่อหรือเปล่าไม่รู้เลย
มาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเหรอ
Escalante เดี๋ยวมา
โอ้โฮ รอติดตามรอติดตาม อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคู่นี้ Altra Torin 7 77 ส้นเท้าสูง 30 มิลลิเมตรหน้าเท้าสูง 30 นะครับ drop อยู่ที่ 0 หักลบกันพอดี นี่คือคอนเซ็ปต์เขา zero drop นะครับ น้ำหนัก 275 กรัมในขนาด 10 US คู่นี้ผมใส่ 10 US ที่ผ่านมาจะชอบใส่ Altra 9.5 เพราะว่ามันเป็นหน้ากว้างไง แต่คู่นี้ลอง 10 US มาใส่สบายกว่าเดิม <laughs> ทำไมไม่ใส่ 10 US มาตั้งแต่แรกวะ ราคา 5,550 บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจคู่นี้ ก็ไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ RNG Sport ต้องขอบคุณ RNG Sport ด้วยนะครับ ที่ส่ง Altra Torin มาให้ทดสอบนะครับ หรือจะไปดูที่ร้านของน้องโป้งก็ได้นะครับ Run to Paradise ก็มีเช่นเดียวกัน ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันมีสีอะไรบ้างนะ มาส่องกันหน่อยดีกว่า ส่องกันหน่อยซิว่า Altra Torin 7 ราคา 5,550 คู่นี้เนี่ยมีสีอะไรบ้างนะครับโอเคเข้าไปที่ Run to Paradise แล้วกันนะ Run to Paradise นี่ร้านน้องโป้ง อยู่แถวศรีนครินทร์นะครับ ใครอยากได้รองเท้าดีๆ ปรึกษาเรื่องรองเท้าเนี่ย โทรไปคุยกับน้องเขาได้เลย ผู้ชายมีสีแดงคู่นี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีเทา สีน้ำเงินเหลือง เอ้ย น้ำเงินเหลืองสวยไหมน้ำเงินแล้วก็พื้นเหลืองนะครับ มีสีฟ้า สีฟ้าอีกสีหนึ่ง 5,550 นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะอ๋อมีสีดำอีกสีหนึ่ง มีสีดำอีกสีหนึ่งนะครับ นี่นะ อันนี้ของผู้ชายนะ เดี๋ยวมาดูของผู้หญิงกันบ้างดีกว่า ผู้หญิง Altra Torin 7 ผู้หญิง นะในระหว่างที่ผมเปิดรอผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าผมขายรองเท้า นะ ไม่ได้ขายรองเท้านะครับ แค่รีวิวรองเท้าเฉยๆครับ ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงมีสีเหลือง มีสีเหลือง มีสีขาว มีสีดำชมพู สีดำ สีฟ้า โอเค โอเค นี่ Altra Torin 7 นะครับ 5,550 บาทนะครับ ก็แวะไปดูกันได้ที่ Run to Paradise ก็มีหรือว่าที่ RNG Sport ก็ได้นะครับ RNG Sport เป็นคนนำเข้า สำหรับวันนี้นะครับสำหรับ Altra Torin 7 ใครเป็นแฟนๆของคู่นี้ Altra นี่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะครับ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ครับตะแนน สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งกันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ลาไปแล้ว สวัสดีครับ